เรื่องเล่า ชายขอทานกับเด็กสาวใจบุญ ขอทานคนหนึ่งถามพนักงานในร้านอาหารว่า ลุงซื้ออะไรได้กับเงิน สี่สิบห้า เซนต์ครับ และสิ่งที่เธอตอบเขาจะทำให้ทุกคนต้องตะลึง หญิงสาวสเตซี่เป็นพนักงานในร้านอาหารจานด่วนชื่อดัง วันนั้นทุกอย่างดูสงบดีและไม่มีลูกค้าในร้านเท่าไหร่นัก จนกระทั่งอยู่ดีๆ ชายแก่ขอทานก็เดินเข้าไปในร้าน ทุกคนรู้ทันทีว่าชายแก่คนนี้อาศัยอยู่ข้างถนนเป็นเวลานานมากแล้ว ปกติแล้วหัวหน้าจะห้ามไม่ให้สเตซี่ปล่อยให้ขอทานเข้ามาในร้าน แต่เธอกลับไม่สนใจ เพราะเธอเห็นว่าขอทานคนนี้กำลังแย่เอามากๆ เขาเดินเข้าไปหาสเตซี่ที่โต๊ะแคชเชียร์และถามเธออย่างอายๆว่า ขอโทษที่ลุงมาวุ่นวาย แต่ลุงมีเงินแค่ สี่สิบห้า เซนต์ ลุงซื้ออะไรได้บ้างไหมลูก สเตซี่รู้สึกทึ่งที่ถึงแม้ว่าลุงจะไม่มีเงิน แต่เขาก็พร้อมที่จะจ่ายเหรียญเหรียญเดียวที่เขามีอยู่โดยไม่ขออาหารฟรีๆ เงิน สี่สิบห้า เซนต์นั้นไม่พอที่จะซื้ออะไรเลย แต่สเตซี่ก็ถามเขากลับไปว่า ถ้าลุงมีเงินพอ ลุงอยากจะกินอะไรคะ ชายแก่มองเธออย่างงงๆ และเขาก็ตอบกลับไปว่า หนู ลุงหิวมากเลย แค่ลุงได้กินมันทอด ลุงก็ดีใจแล้ว สเตซี่ยิ้ม และเธอก็สั่งแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่ที่สุดให้กับเขา เขามองเธออย่างงงๆ หนู ลุงมีเงินไม่พอซื้อแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นนั้นหรอกนะ ไม่เป็นไรค่ะ หนูซื้อให้ลุงเอง ลุงไปนั่งรอนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปเสิร์ฟให้ที่โต๊ะ หลังจากนั้นไม่กี่นาที หญิงสาวคนนี้ก็นำแฮมเบอร์เกอร์ มันทอด น้ำอัดลม และขนมหวานไปส่งให้คุณลุงที่โต๊ะ แถมเธอยังมอบแฮมเบอร์เกอร์ให้ลุงอีกอัน ลุงจะได้นำออกไปกินเวลาหิว คนจรจัดร้องไห้ออกมา ด้วยความปิติ เขาทานอาหารอย่างมีความสุข และเขาก็เอาอาหารที่เหลือเดินออกไป เขารู้สึกซาบซึ้งกับความเมตตาของเธอเป็นอย่างมาก คนที่อยู่ในร้านอาหาร มองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความประหลาดใจ และทุกคนก็ปรบมือให้พนักงานสาวคนนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งที่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ได้โทรไปหาผู้จัดการร้านเพื่อเล่าสิ่งที่พนักงานสาวคนนี้ได้กระทำ หลังจากนั้นหนึ่งวัน สเตซี่ก็ได้เป็นพนักงานดีเด่นประจำเดือน และเธอก็ได้รับเงินโบนัส แต่เหตุการณ์ไม่ได้จบลงแค่นั้น เนื่องจากเรื่องราวนี้ได้ถูกแชร์ออกไปอย่างกว้างขวาง และมันก็ได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนมากมาย ที่ต่างออกมาบริจาคเสื้อผ้า อาหาร และรับอาสาทำงานในบ้านพักพิงของผู้คนไร้บ้าน มันน่าเหลือเชื่อที่คนเพียงคนเดียวจะสามารถสร้างโซ่แห่งความเมตตา และเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆเริ่มทำความดีต่อไป